ค่ะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาเบิ่งมันสำปะหลังที่ปลูกหล้า ปลูกหล้านี่ก็คือหมายถึงปลูกช้า ปลูกล่าช้านะคะ แปลงนี้จะปลูกอยู่เดือนพฤษภาคมค่ะพี่น้องนี่ พฤษภาคมเริ่มต้นปลูก แล้วที่นี่สำหรับแปลงนี้ ปลูกเดือน เมษายนสงกรานต์ปลูกเลย จะเกินกันอยู่ประมาณหนึ่งเดือน มาเบิ่งเบิ่งข้อแตกข้อแตกต่างกันเนาะพี่น้อง การที่ปลูกมันสำปะหลังทันเวลากับปลูกช้า มีความแตกต่างกันแบบใด การปลูกช้า จะแบบนี้นะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้คุมยา บ่ได้คุมยามันก็เลยทำให้วัชพืชเยอะแบบนี้ นะคะ วัชพืชเยอะ ฉีดปานใดก็ หญ้าก็บ่ตายบัดทีนี้เพราะว่า หญ้ามันท่วมมันแล้วใส่ยาแข็งก็บ่ได้ใส่ยาหลายก็บ่ได้ก็เลยเป็นอันว่าหญ้าจะท่วมแบบนี้ เพราะว่าเวลาปลูกเราต้องรีบ ฉีดยาคุมหญ้าสำหรับยาคุมหญ้าเราจะใช้เป็นซูมิซูยานะคะซูมิโซยายาคุมหญ้า ยาคุมวัชพืช ฉีดหลังจากวัชพืชงอก ขออภัยค่ะ ฉีดหลังจาก ปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อย ฉีดก่อนวัชพืชงอกเด้อพี่น้องจ๋าเว้าผิดนะคะ ฉีดก่อนวัชพืชงอก นะคะ ซูมิโซยา การที่เราปลูกมันสำปะหลังเนี่ย เป็นหยังหญ้าคือรกมันปกคลุมบ่ได้ เพราะว่ามันสำปะหลังถ้าเกิดผู้ใดบ่ฉีดยาคุมหญ้าเนี่ยต้องฟ้าวฉีดหญ้าตั้งแต่ หญ้าเพิ่งเกิดตั้งแต่ช่วงใบหนึ่งสองใบ ฉีดเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องรอให้มัน ท่วมแบบนี้ ถ้าท่วมแบบนี้จบเลย ยิ่งเป็นหญ้าแบบนี้หญ้าใบเอ่อหญ้าปากควายแบบนี้ ยาตัวใดก็เอาบ่อยู่ไกลโฟเซตก็เอาบ่ได้ นี่ ลักษณะนี้ขาดทุนยับเยินนะพี่น้อง แปลงนี้ขาดทุนมานี่สองปีแล้ว นะคะเฮาบ่มีเวลา บ่มีเวลาดูแล เพราะว่าจักไปทางใดแหน่ แล้วก็ยางสองข้างนี่ก็ ยางข้างนั้นก็จะปกคลุมแล้วข้างซ้ายข้างขวามีแต่ยาง ถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้ให้ฟ้าวปลูกยางคือ คือแปลงข้างๆ ถ้าเกิดบ่ฟ้าวปลูกนี่จะจะบ่ได้รับผลผลิตเลยปลูกหยังก็บ่ได้เพราะว่ามันงำนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านทางนี้บัดนี้ ด้านทางนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่ง แปลงตัวนี้เป็น ปลูกก่อนปลูกก่อนยิ่งได้เปรียบ แล้วก็เพิ่นจะฉีดยากำจัด เอ่อยาคุมหญ้าก่อนวัชพืชงอก นี่แปลงนี้ได้ผลมากๆเลย สูงท่วมหัวแล้วเพิ่นปลูกเดือนเมษาตัวนี้ปลูกล่าช้า ปลูกเดือนพฤษภาเอาหญ้าบ่ได้เลย แต่ว่าถ้าเอาหญ้าได้นี่มันของเพิ่นงามเด้พี่น้อง มันของเพิ่นงามงามแต่ว่าเอาหญ้าบ่ได้ถ้าเอาหญ้าบ่ได้มันจะเป็นลักษณะนี้ ต้นกะเลี้ยวบ่เจริญเติบโตนะพี่น้องนี่ ฝนก็ดีดี ใส่ปุ๋ยแหน่ฉีดยาฆ่าหญ้าใส่แหน่ก็ดีอยู่แต่ว่าเฮาเฮาบ่มีเวลานะคะ อย่าหาทำเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดที่มีอาชีพเกี่ยวกับการปลูกยาอ่ามันสำปะหลังเนี่ย ดูแลสักนิดนึง แปลงตัวนี้เป็นของป้าจอยเองป้าจอยบ่ค่อยมีเวลายากหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็เลยกลายเป็นอันว่าดูแลบ่ทั่วถึงนะคะ มันสำปะหลังเนี่ยเราจะปลูกห่างกันหญ้ามันก็เลยเจริญเติบโตเร็ว เพราะว่าเขาไม่ใช่พืชที่ปกคลุมหญ้า เขาจะเป็นพืชที่ที่ใบใบก็ห่างๆระยะห่างก็ปลูกอยู่ประมาณแปดสิบเซนติเมตร ระยะแถวก็ปลูกอยู่สักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเซนติเมตรต่อหนึ่งหลุม ที่นี่หญ้ามันปกเอ่อมันสำปะหลังบ่ปกคลุมมันก็เลยทำให้หญ้าเกิดแบบนี้ แฮงบ่ได้คุมหญ้าแฮงเกิดดีแฮงใหญ่แซงขึ้นไปเลย ท่วมมันสำปะหลังเลยบัดทีนี้ เอาบ่อยู่เด้พี่น้องแบบนี้ต้องใช้วิธีถางบ่มีเวลามาถางบัดนี้รกแบบคักเลย อย่าหาทำเด้อพี่น้องแบบนี้ผู้ใดมีอาชีพเป็นปลูกมันสำปะหลังรักในการปลูก เวลาปลูกมันเสร็จสรรพเรียบร้อย ถ้าผู้ใดบ่มีเวลามาฉีดต้องฉีดยาคุมก่อน ยาคุมนี่เพิ่นจะคุมได้อยู่สามเดือน แต่ว่าก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังดีกว่าบ่คุมนะพี่น้องเราก็คอยมาดูแลแปลงของเรานำราคามันสำปะหลังณตอนนี้นะพี่น้องวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาสองบาทห้าสิบเปอร์เซ็นต์แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะบ่มีดอกค่ะพี่น้องคะผู้ใดที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้บ่มี ถึงแม้ว่าราคาอยู่ส่ำเนี่ย ถ้าเกิดว่าช่วงมีนาเมษาช่วงที่มันมีแป้งนั้นก็บ่มีผู้ใดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรอกพี่น้อง เขาเป็นราคาที่อ้างอิง การซื้อขายเทคนิคของการซื้อมันสำปะหลังของพ่อค้าเนาะเขาก็เขียนราคาให้มันสูง ขนาดราคาสูงก็ยังสองบาทห้าสิบแค่นั้นเอง ณตอนนี้มันเป็นหน้าฝน วัดแป้งได้อยู่สิบเปอร์เซ็นต์สิบกว่าเปอร์เซ็นต์สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ราคาจะอยู่ที่บาทยี่สิบสตางค์ได้แค่นั้นนะพี่น้องบางคนก็ได้อยู่บาทห้าสิบแล้วแต่แป้งนะคะ แล้วแต่เปอร์เซ็นต์แป้งของเฮาถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์แป้งดีก็ได้ราคาไป ตอนนี้เกษตรกรแย่มากๆเลย อาชีพเกษตรกรเนี่ยเฮ็ดไปเฮ็ดมาเป็นหนี้เป็นสิน หาเงินใช้แต่ละวันก็บ่มี เพราะว่ารายได้ของมันสำปะหลังของเฮานี่ปีละหนึ่งครั้งไร่ละหมื่นก็เทิงยากพี่น้องอ่ะคิดเบิ่งติล่ะเฮาเฮาปลูกมันสำปะหลังเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยสมมุติว่าเฮาได้ไร่ละหมื่นเนาะหนึ่งปีได้หนึ่งครั้ง บัดที่นี่ก่อนจะได้รับผลผลิตอยู่ปีหนึ่งเฮาสิเอาเงินไสมาใช้เฮาปีหนึ่งเฮาใช้เบิดหลายกว่าหมื่นเดะ จักค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะค่าซื้อกับข้าวกับน้ำหมดสารพัด ใช้หลายกว่าได้รับผลผลิต นี่ล่ะเหตุผลที่เกษตรกรของเราเป็นหนี้เป็นสินอยู่บ่คาย ถึงแม้ว่าราคามันสำปะหลังสามบาทก็ยังสิบ่พอใช้แต่ก็ยังดีกว่าบาทกว่าๆคือปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ผู้ใดเฮ็ดเกษตรกรคือจม แน่นอนเลยพี่น้อง เป็นหนี้เป็นสิน ผู้ใดบ่เป็นเกษตรกรจะบ่รู้ บ่รู้ดีเท่าพวกเรา พวกเรานี่เป็นแนวหน้าเกษตรกรจะรู้ดีสำหรับราคามันสำปะหลัง ผู้ใดที่ปลูกข้าวโพดก็แฮ่งแต่เจ็บใจแฮง ลงทุนก็หลาย เฮ็ดหยังก็มื่นหูมื่นตาบ่ได้ค่ะพี่น้องคะอาชีพเกษตรกร หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ถามว่ามีความสุขบ่ บ่มีทาง ถ้าบ่มีเงินบ่มีความสุขหรอกพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นลงเฟซลงไลน์ว่าถ่ายคลิปเอ่อเกี่ยวกับเกษตรเราอยู่แบบนี้ก็มีความสุขเพิ่นว่า มีความสุขมากๆ มีความสุขไปวันๆอยู่พี่น้องถามป้าจอยนี่ เป็นเกษตรกรเนี่ยมีความสุขอยู่ แต่ว่าบ่มีเงินก็คือเจ้าบ่มีความสุขแหละ เจ้าก็ต้องตะเกียกตะกายไปหายืมเงินมาให้ลูกให้เต้าใช้บัดทีนี้ ยืมเงินมาเป็นหนี้เป็นสินหวังว่าจะขุดมันให้ มันปีหนึ่งพอขุดมาแล้ว เอาไว้ถ้าใช้บัดนี้บ่มีเงินสิใช้หนี้เลยพี่น้อง นี่แหละคือเหตุผลของการปลูกมันสำปะหลัง ในระยะที่ราคาวิกฤตตกต่ำมากๆเลย อ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ฝากผลงานของช่องน้องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยนำนะคะ มีสองช่องทางกับช่องของป้าจอยเกษตรหาจี บางคนถามว่าคือเสียงป้าจอยแท้ว่าสันแมนเลยค่ะพี่น้อง จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย เป็นลูกสาวคนเล็กของป้าจอยเนาะ ก็เลยมาซอยเพิ่นทำคลิปนะคะ บางครั้งน้องเพิ่นก็ไปโรงเรียน โอเคค่ะพี่น้องคะเว้ามาก เว้ามากไปแล้วนะคะ โอกาสนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน อ้อ ลืมไปสำหรับผู้ที่ถามไถ่กันเข้ามาว่าใส่ยาหยังฉีดเพิ่นว่า ตอนนี้ใส่ยาไกลโฟเซตนะพี่น้อง บางครั้งกะไกลโฟเซตจะแพ้มันอยู่ เราก็บ่ต้องใส่หลาย เราถางก่อนนะพี่น้อง อ่ะโอเคค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สวัสดีค่ะ